ก็ห่างหายกันไปสักพักเกี่ยวกับการพูดถึงชมรมรอบนี้ก็จะเป็นทำชมรมที่ยังไม่ได้ทำต่อเลยแล้วก็แล้วกัน ซึ่งชมรมนี้ก็เป็นชมรมที่เพื่อนๆหลายๆคนรู้จักกัน ซึ่งก็น่าจะมีตัวอวยของหลายๆคนอยู่ในนี้ด้วย ซึ่งนี่ก็คือเรื่องราวของชมรมออกกำลังกาย ในโรงเรียนที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญา เต็มไปด้วยนักเรียนสมองไบรท์ที่หายใจเข้าออกเป็นพาราโบลาแน่นอนว่าทุกคนย่อมรู้กันเป็นอย่างดีว่านี่ก็คือโรงเรียนวิทย์มิเลเนียม โรงเรียนที่ว่ากันว่าเป็นเลิศทางด้านวิชาการ โดยเฉพาะคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ในโรงเรียนที่เด็กเอาแต่ง่วนอยู่กับการทำโปรเจกต์ สิ่งที่สะท้อนออกมาจากเด็กๆเหล่านั้นก็คือสุขภาพอันย่ำแย่ ไม่ต่างจากแซลมอนที่ใกล้ตายหลังจากว่ายทวนน้ำก็ไม่ปาน ด้วยเหตุนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้องมีใครสักคนที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเหล่านั้น ไม่ให้เด็กที่เป็นอนาคตของมิเลเนียมนั้นตายอย่างไร้คุณค่า อย่างน้อยถ้าจะตายก็ตายอย่างเกิดประโยชน์มากที่สุด และสิ่งเหล่านั้นก็คือเรื่องโภชนาการ ฟิตเนส และการออกกำลังกาย ชมรมออกกำลังกายเป็นชมรมที่ก่อตั้งโดยโอโตฮานะซึมิเระหัวหน้าชมรมออกกำลังกายคนปัจจุบัน จะตั้งขึ้นด้วยวัตถุประสงค์ที่จะทำให้เด็กมิเลเนียมเห็นถึงความสำคัญและประโยชน์ รวมถึงความสนุกสนานด้านกีฬาทว่าทุกวันนี้นั้นก็ไม่มีใครเคยสนุกกับเธอด้วย แม้แต่คนเดียว ลักษณะของชมรมออกกำลังกายนั้นจะแตกต่างจากชมรมกีฬาของมิเลเนียม กล่าวก็คือเธอไม่ได้มีวัตถุประสงค์ในการสร้างนักกีฬา แต่มีไว้สร้าง super soldier ไว้เสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกาย ซึ่งมันแตกต่างตรงที่ว่าชมรมกีฬานั้นจะเป็นชมรมที่เน้นปั้นนักกีฬาชนิดนั้นขึ้นมา หากพูดถึงชมรมแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นชมรมที่มีชื่อเสียงอย่างมากในมิเลเนียมที่มักจะถูกชาวบ้านตราหน้าว่าเป็นโรงเรียนสำหรับเด็กเนิร์ด แน่นอนว่ามีนักเรียนหลายต่อหลายคนที่เข้ามาในชมรมนี้ และพวกเธอนั้นไม่ได้กลับมาที่นี่อีกเลย ไม่สิถ้าพูดให้ถูกก็คือ ไม่มีคนไหนอยากกลับมาเหยียบที่นี่อีกเลยต่างหาก ในส่วนสมาชิกอย่างเป็นทางการนั้นมีทั้งหมด2คน ที่จริงแล้วถ้าให้นับจำนวนแล้วอาจจะเคยมีสมาชิกมากกว่านั้น แต่ว่าพวกเขาเหล่านั้นกลับเลือกที่จะไม่กลับมาที่นี่อีก ด้วยเหตุผลส่วนตัว สมาชิกคนแรกก็คือโอโตฮานะซึมิเระเทรนเนอร์สาวหุ่นดีที่มักสวมชุดรัดติ้วโชว์สัดส่วนอันแสน perfect แต่อย่างที่บอกไปว่าเจ้าตัวคือผู้ก่อตั้ง ตัวเธอนั้นเป็นนักเรียนชั้นปีที่2กระนั้นก็ยังเป็นนักเรียนคนดังที่แม้กระทั่งรุ่นพี่เองก็ยังเลี่ยงที่จะเจอเป็นการส่วนตัว ถ้าให้อธิบายซึมิเระคือเทรนเนอร์สาวสายหวานที่มักจะล่อลวงผู้คนด้วยวาจาหวานๆราวกับเกสรดอกไม้ที่แสนงดงามแต่ว่ามารู้ตัวอีกทีแล้วเธอก็ไม่ใช่ดอกไม้ แต่เป็นต้นไม้กินแมลงต่างหาก และแมลงหน้าโง่ทั้งหลายมารู้ตัวอีกทีก็กลายเป็นเหยื่อการ training ไร้จุดจบของเธอไปแล้ว และว่ากันว่าถ้าจะหนีเธอนั้นโอกาสก็ตามเตี้ยเลียดินเสียเหลือเกิน เว้นเสียแต่ว่าคุณนั่นจะเป็น super soldier สมาชิกคนที่2ไม่สิถ้าพูดให้ถูกก็คือน้องเป็นสมาชิกคนเดียวที่เหลืออยู่เป็นทายาทอสูรกล้ามเนื้อแห่งชมรมออกกำลังกายเด็กสาวที่หลงผิดคิดว่าที่นี่จะช่วยให้เธอตีโฮมรันได้สำเร็จ ซึ่งนั่นก็คือโนมาสะเร เดิมทีแล้วนั้นเจ้าตัวเป็นสมาชิกของชมรมเบสบอลของโรงเรียนวิทย์มิเลเนียมแต่ด้วยความผิดพลาดก็เลยมาที่ชมรมออกกำลังกายหมายว่าจะฝึกร่างกายให้เป็นนักกีฬาเบสบอลที่ยอดเยี่ยมแต่ท้ายสุดกลายมาเป็นทหารสปาร์ตันภายใต้การควบคุมอย่างเข้มงวดของท่านหัวหน้าชมรมคนปัจจุบัน ส่วนสมาชิกท่านอื่นนั้นก็มีการเข้ามาอ้างเป็นปะปายแต่ลงท้ายพรุ่งนี้มันก็จะไม่มาอยู่ดีด้วยการลาป่วยกระทันหันซึ่งนี่ไม่ใช่ข้อมูลลอยๆแต่อย่างใดแต่เป็นข้อมูลที่ได้จาก Big Sister แห่งมิเลเนียมนั่นเองชมรมแห่งนี้นั้นเป็นชมรมที่ได้รับการสนับสนุนโดยตรงจากเซมิน่าถึงแม้ว่าคนของเซมิน่าจะไม่เคยคิดจะมาเหยียบที่นี่เลยก็เถอะอุปกรณ์ต่างๆในชมรมออกกำลังกายนั้นจัดว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพสูงคุณภาพดีมีราคาและมูลค่าสูงอีกด้วยตัวอุปกรณ์บางส่วนนั้นได้รับการสนับสนุนเงินทุนจากเซมิน่าก็จริงแต่อีกส่วนหนึ่งนั้นโอโตฮานะซึมิเระจะเป็นคนซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองและอีกส่วนหนึ่งก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ได้รับความร่วมมือมาจากชมรมชิปหายการช่างก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าชมรมชิปหายการสร้างพวกเธอรับสร้างแต่ไม่รับทดลองส่วนใครที่ซวยก็ถือว่าดวงแตกกันไปเองตัวอย่างเช่นเครื่องสควอตอัตโนมัติที่สามารถสควอตต่อเนื่องได้แม้คนออกกำลังกายนั้นจะสลบเหมือดไปแล้วก็ตามที หากจะพูดถึงเป้าหมายของชมรมแห่งนี้ก็คือมุ่งหวังให้นักเรียนมิเลเนียมรวมถึงบุคคลทั่วไปมีสุขภาพที่ดีมากโดยอาศัยหลักการทางวิทยาศาสตร์เป็นส่วนช่วยเช่นโภชนาการรวมถึงวิทยาศาสตร์การกีฬานอกเหนือจากนั้นชมรมนี้ยังให้คำปรึกษากับสาวๆทั้งหลายที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักอีกด้วยโดยปรัชญาของชมรมแห่งนี้ก็คือมุ่งสู่เป้าหมายด้วยความพยายามและกล้ามเนื้อ ส่วนงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับชมรมออกกำลังกายนั้นชมรมนี้ก็รับฝึกร่างกายให้กับนักกีฬาอีกด้วยและตัวเธอก็เคย training นักกีฬาของมิลเลนเนียมช่วงงานแข่งขันฮาโลเฟสอีกต่างหากทว่าหลังจากที่เจ้าตัวได้ training ให้พวกเธอเหล่านั้นนั่นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยเลยด้วยความที่นักเรียนส่วนใหญ่ของโรงเรียนวิทย์มิเลเนียมนั้นถือว่าเป็นเด็กเรียนจึงมีค่านิยมที่จะใช้ชีวิตแบบนิ่งๆสงบๆและหมกมุ่นเกี่ยวกับงานวิจัยของตัวเองมากกว่าโอโตฮานะซึมิเระใฝ่ฝันถึงวันที่นักเรียนมิเลเนียมได้แบ่งปันความหลงใหลในการออกกำลังกายเช่นตัวเธอและนี่ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ชมรมนี้ถือกำเนิดขึ้น น่าเสียดายที่การแสดงความรักของเธอนั้นกลับมองว่ามันเป็นการทรมานทรกรรมราวกับว่านี่คือขุมนรกขั้นสุดท้ายของนักเรียนโรงเรียนวิทย์มิลเลนเนียมแน่นอนว่าชมรมแห่งนี้นั้นก็ถือว่าเป็นชมรมที่ได้รับงบประมาณจำนวนมากแต่คนที่เข้ามาเป็น member ขาประจำนั้นกลับน้อยมากและไม่ต้องดูจากที่ไหนเลยเพราะแม้แต่คนเจียดงบมาให้อย่างเซมินาก็ยังไม่มีนักเรียนคนไหนเคยเข้าไปใช้บริการโรงยิมที่พวกเธอออกงบให้แม้แต่ครั้งเดียวเลย นักเรียนคนแล้วคนเล่าต่างเข้ามาในชมรมแห่งนี้เพียงเพราะอยากจะเล่นกีฬาเก่งขึ้นสักนิดหรือไม่ก็อยาก diet เผาผลาญไขมันส่วนเกินสักหน่อยน่าเสียดายมากที่พวกเธอเหล่านี้แทบจะไม่มีนักเรียนคนไหนที่ออกไปในสภาพปกติเลย คนที่รอดจากการ training ของสึมิเระได้นั้นมีอัตราเพียงแค่ 2% ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่ว่าจะออกไปครบ 32 ด้วย และว่ากันว่านักเรียนเหล่านั้นจะได้ไปใช้บริการสุขภาพในวันรุ่งขึ้นนั่นแหละนะแต่ก็ยังมีอีก 1% ที่สามารถกลับมาเรียนได้อย่างปกติซึ่งนั่นทำให้อีก 97% นั้นก็คือจำนวนนักเรียนที่ไม่สามารถรอดชีวิตจากการ training ได้และจำเป็นที่จะต้องถูกหามเข้า ICU โดยด่วนหมายความว่าในปัจจุบันนั้นแทบไม่มีใครทนการ training ของโคโตฮานะสึมิเระได้นั่นเอง วันแล้ววันเล่าที่เหล่านักเรียนเข้าไปในชมรมออกกำลังกายแล้วไม่ได้ออกมาในสภาพเดิมนั่นเลยทำให้นักเรียนมิลเลนเนียมนั้นมองว่าที่นี่ก็คือแดนต้องห้ามที่ห้ามแม้กระทั่งการเฉียดใกล้และในที่สุดเด็กคนหนึ่งก็มาถึงชมรมแห่งนี้อย่างความปลาบปลื้มให้กับเด็กมิลเลนเนียมอีกราวๆ 97% เพราะอย่างน้อยๆโอกาสที่โอโตฮานะซึมิเระจะลากพวกเธอไปทรมานนั้นมันก็ลดลงกว่าเดิมมากหากเราขี้เกียจเราก็ไม่อาจได้มาซึ่งร่างกายที่แข็งแรงหากเราไม่มุ่งมั่นก็ย่อมเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีหุ่นดีแบบนักกีฬา ท้ายสุดแล้วหากเราไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยความมุ่งมั่นอันแรงกล้าทุกอย่างมันก็จะเป็นเหมือนเดิมเด็กมิลเลนเนียมทุกคนต่างคิดเช่นนั้นว่า มันต้องมีใครสักคนมาเปลี่ยนแปลงและใช่เธอคนนั้นมีชื่อว่าโนมาสะเรและใช่เธอคนนี้แหละก็คือคนที่ถูกเลือกเด็กคนนี้นั้นจะต้องรองรับการ training และขีดจำกัดของโคโตฮานะซึมิเระได้อย่างแน่นอนและอย่างน้อยๆก็น่าจะสามารถรองรับการ training ไว้จนกระทั่งพวกเธอหาทางหนีเอาตัวรอดไปได้นั่นแหละนะ ซึ่งนี่แหละก็คือความวุ่นวายที่เกิดขึ้นจากชมรมออกกำลังกายของโรงเรียนวิทย์มิลเลนเนียมนี่เอง โอเคสำหรับวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับชมรมและชมรมออกกำลังกายก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเอาไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้าไลฟ์หน้าก็แล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ